ชั่วโมงนี้นะคะต้องขอบอกเลยว่าไม่มีอะไรขายดีเกินไปกว่าฟิล์มหลังของ iPad อีกแล้วค่ะ นี่เป็นตัวที่เราติดฟิล์มลงไปแล้วนะคะ อุ้ยปากฟิลเตอร์นะคะ มีทั้งแบบใสและแบบด้านค่ะ ตัวที่ขายดีมากๆนะคะ จะเป็น iPad แบบฟิล์มหลังอ้อมขอบข้างนะคะ คือเขาจะมีเป็นฟิล์มหลัง iPad แปะมา แล้วมันก็จะอ้อมมาถึงที่ขอบข้างด้วยเนี่ย มันจะมีแบบอ้อมแล้วเขาก็จะเว้นมุมเว้นอะไรให้นะคะ นี่ๆให้ดูตูด อืม นะคะ ปกป้องได้มั่นใจรอบตัวเครื่องเลย แล้วก็พี่พักบอกเลยนะว่า คุณติดไปนะคะ ซื้อไปนะ ติดแล้วถ้าติดสวยนะหนึ่งครั้งนะ คุณอยู่ไปเลยหนึ่งปีเนี่ย iPad ตัวนี้นะเป็นของพี่อ้อนะคะ ติดมาแล้วหนึ่งปี ยิ่งติดพอเครื่องยิ่งร้อนใช้ไปนานๆยิ่งสวยนะคะ ติดไปใหม่ๆเนี่ยอาจจะเห็นเป็นคราบเป็นแบบคราบรอยเรารีดนะคะ แต่พอเครื่องเขาร้อนๆเนี่ยสักพักหนึ่งอ่ะฟิล์มมันจะเซ็ตตัวแล้วมันก็จะเนียนไปกับเครื่องเลยเนี่ย มันจะเนียนเหมือนไม่ได้ติดเลย โดยเฉพาะฟิล์มด้านนะ ฟิล์มด้านเนี่ยติดออกมาสวยมาก ส่วนฟิล์มใสก็พี่พักเป็นคนชอบความใสความฉ่ำนะ ฟิล์มใสก็สวยเหมือนกันค่ะ พี่พักก็ติดมานี่ก็ครึ่งปีแล้วนะ เพราะว่าติดอันแรกเนี่ยสีเคสอะพี่พักชอบใส่เคสอันนี้แล้วแต่สีมันตกสีชมพูเคสสีชมพูมันตกใส่พี่พักก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่สีตกใส่ก็คือติดไปอะอยู่อย่างนั้นอะไปจนเป็นปีค่ะ ก็คือฟิล์มหลัง iPad เนี่ยมันคุ้มตรงที่คุณติดทีเดียว คุณอยู่ยาวๆตลอดไปเลย ถ้าคุณไม่ได้ไปทำตกน้ำหรือโดนน้ำหรืออะไรนะ คืออยู่ยาวๆเลยค่ะ คุ้มค่าแก่การลงทุนมาก แล้วในคลิปนี้นะคะพี่พักเนี่ยทำลิงก์ตรงๆให้เลย แล้วก็คือมีตัวเลือกให้เลยว่ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่ต้องแจ้งระบุรุ่นในแชทอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าใจแหละค่ะว่าหลายๆคนก็ยุ่งยากซับซ้อน คลิปนี้อยู่ที่ตะกร้านะคะพี่พักทำลิงก์ให้ตรงๆเลยค่ะ กดเข้าไปสั่งได้ตรงรุ่นได้เลยนะคะ
โอ้ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว